ทางเข้าพระราชวังค่ะ ดูตึกสวยมากเลย สีแบบ บรรยากาศดีมากค่ะพี่น้อง ทหารเนาะค่ะเนาะ ที่นี้ถ่ายรูปได้ค่ะอันนี้ก็คือ พระราชวังเนาะค่ะเนาะ พระราชวัง พระราชวังนี่แหละค่ะพระราชวัง นี่ค่ะเป็นพระราชวังเนาะค่ะเนาะ อามิลินโบ สวยมาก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 ก็คือโบสถ์ เนาะค่ะเนาะ โบสถ์ของพระราชวังค่ะ ถ้าเป็นว่าเราก็วัดนะเนาะโบสถ์ ที่สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะนักท่องเที่ยว นะคะเนาะ อามิลินโบเขาเรียก นี่ค่ะ มานะคะถ้าใครมาเที่ยวก็มานี่คือจุดศูนย์กลางถ้าใครมาถึงที่นี่ก็ถึงเดนมาร์กค่ะ นะคะเนาะ นักท่องเที่ยวจะมากันค่ะพี่น้องเยอะ ได้มีโอกาสก็เลยพาพี่น้องแวะมาชมค่ะพี่น้องนั่นโอเปร่าเนาะค่ะเนาะ เสียดายค่ะ พี่น้องมาไม่ทัน เปลี่ยนกะค่ะพี่น้องโอ้โหถ้าเปลี่ยนกะนี่จะสวยมากเลยอะ เนาะค่ะเนาะ นี่ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวทหารมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใกล้แล้วพี่น้องคิดว่าเดี๋ยวดูค่ะ นี่ค่ะก็คือทหารมาทำงานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็คือ เดินแล้วค่ะนี่ค่ะก็คือคิดว่าจะเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยน ถ้าเดินแบบนี้ก็คือเปลี่ยนค่ะพี่น้องเปลี่ยน เนาะค่ะเนาะก็คือเปลี่ยนกะค่ะ บ้านเราเรียกเลยเปลี่ยน นี่ค่ะก็คือเปลี่ยนที่ เดิน มันกับให้พักเหมือนกับเดินให้พักผ่อนเป็นเวลาแบบเดินยืดแข้งยืดขาอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาจจะหมดเวลาประมาณนี้นะคะนะ สวยมาก พระราชวังอมิลินโบนะคะนะ ถ้าใครมาก็ จะมาใน นี่ก็คือทหารค่ะ เดี๋ยวจะออกเวรแล้วค่ะ คิดว่านะคะ นี่ค่ะ ที่นี่ง่ายไม่มีการ ประชาชนมาได้ดูได้ไม่มี คือนี่ค่ะ นี่คือพระราชวัง พระราชวังค่ะพี่น้อง ประชาชนเข้ามาได้ทุก ไม่มีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ พี่น้องดูทหาร สบายสบายค่ะ ไม่มี นะคะเนาะก็คือนี่แหละค่ะ คิง นี่เขาเรียกพระราชวัง เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูสวยๆนะคะนะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นพระราชวังนะคะนะ อามีลินบก ทหารถ้าออกเวรพี่น้องจะได้ดูค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จุดนี้ใครมาก็ต้องมาจุดนี้ค่ะ Forward นี่ค่ะ นี่คือเป็นจุดศูนย์กลางค่ะพี่น้อง ตึกนี้สวยมากเลยอ่ะพี่น้อง ตึกเขาเป็นเฮาส์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นตึกที่โอ้ยสวย ตึกเก่าแก่มากเลย